อะโวคาโดผลไม้สุดหรูที่คนรักสุขภาพยกให้เป็นของโปรดแต่เดี๋ยวก่อนคุณรู้จริงๆหรือว่ามันคืออะไร ห้า เรื่องจริงของอะโวคาโดที่คุณจะต้องร้องว่าไม่เคยรู้มาก่อนแน่ๆขอแค่ หกสิบ วิแล้วคุณจะมองอะโวคาโดไม่เหมือนเดิมอีกเลย เริ่มกันที่เรื่องแรกอะโวคาโดไม่ใช่ผักนะครับมันคือผลไม้แต่ไม่ใช่ผลไม้ธรรมดามันคือเบอร์รี่ที่มีเมล็ดเดียวอยู่ตรงกลางแบบเดียวกับบลูเบอร์รี่เลยแต่อะโวคาโดมันหลอกเราด้วยหน้าตาทำตัวเหมือนผักอยู่ตั้งนานเรื่องนี้ว้าวมากอะโวคาโดเคยมีสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างแมงมอสกับสล็อตคอยช่วยกระจายพันธุ์มันกินทั้งลูกแล้วอึทิ้งไว้กลางป่าต้นใหม่ก็โผล่ขึ้นมาพูดง่ายๆคืออะโวคาโดยุคก่อนโตขึ้นมาเพราะอึแมงมอสมีใครทันกินสูตรนั้นบ้างไหมครับ หลายคนกลัวความมันของอะโวคาโดแต่จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยไขมันดีที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลเลวแล้วเพิ่มคอเลสเตอรอลดีให้หัวใจแข็งแรงกินแล้วไม่อ้วนแต่ช่วยให้สุขภาพดีแบบไม่รู้ตัว ญี่ปุ่นคือหนึ่งในประเทศที่กินอะโวคาโดหนักมากไม่ใช่แค่เพราะมันอร่อยนะแต่เพราะมันอยู่ในซูชิทุกจานแซลมอนโรลข้าวห่อสาหร่ายสลัดทุกจานต้องมีถึงขนาดที่ว่าถ้าไม่มีอะโวคาโดญี่ปุ่นอาจจะเครียดได้เลยนะ สุดท้ายเมล็ดอะโวคาโดที่เรามักจะโยนทิ้งจริงๆแล้วอาจมีคุณค่ามากกว่าตัวผลซะอีกเพราะมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากจนมีงานวิจัยทดลองเอามาทำอาหารเสริมในอนาคตคือจากของไร้ค่ากลายเป็นของล้ำค่าแบบสุดๆอะโวคาโดฟังดูธรรมดาแต่ลึกๆแล้วโคตรไม่ธรรมดาใครชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้เลยเพราะผลไม้ลูกต่อไปอาจจะทำคุณทึ่งยิ่งกว่านี้อีก